เอาละครับก็ต้องอยู่กับ รายการเอกVTK TV กันอีกเช่นเคยครับ เสียงเบาไปหน่อยก็ต้องขออภัย ด้วยกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาสร้าง เรือ พวกอะไรนี่แหละ นะครับ ถ้ายังไม่ต้องขออภัยแล้วก็มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัย นะครับ ขออภัยจริงๆเลยนะครับ เราก็ทำตามไปเลยนะครับ ผมก็ไม่เจอกันนาน เป็นหวัดอะไร นะครับ ผมชอบเป็นหวัด นะครับ ผมก็เรียน ชั้นป.5 นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ก็อยากทำตามก็ทำตามนะ เซิร์ฟเวอร์นี้จะทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ สร้างเมืองนะครับ เซิร์ฟเวอร์สร้างเมือง ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย เดี๋ยวผมก็จะแต่งเปลี่ยนอันนั้นนะครับ เปลี่ยนหน้าปก YouTube แล้ว ไม่กี่วันนี่แหละก็จะเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนมั่ง เปลี่ยนสภาพอากาศมั่งเนาะ เสียงรบกวนก็เยอะจริง ถ้าผมทำ ไม่สวยก็ต้องขออภัยนะครับ ทำไปเลยครับ ทำตามเลย แล้วแต่นะครับ ผมก็สร้างไม่สวย แล้วแต่ท่านผู้ชมกันเลย ถ้าใครเจอผมก็ต้องทักทายได้นะครับ ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหินนะครับ แล้วก็ทักทายแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วย นี่คือเรือกวนตีนกวนตีน ผมก็สร้างไม่สวยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่จะสร้างอะไรดี เดี๋ยวเขียนไว้ด้านล่างเลยนะครับ บ๊ายบาย